ที่ศาลแม่นางบัวคำตั้งอยู่ในป่าเชิงเขานางคำ หมู่ที่ สิบ ตำบลบ้านแก่ง อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ชาวบ้านกว่า หนึ่งร้อย คนจากอำเภอศรีสัชนาลัยและใกล้เคียง บุกบั่นดันโดนเข้ามารอชมลิเกกลางป่า และกราบไหว้เจ้าแม่นางคำเพื่อขอโชคลาภ พร้อมบนบานให้สมหวังในสิ่งที่ต้องการ โดยศาลแม่นางบัวคำมีขนาด หกคูณสาม เมตร หลังคามุงสังกะสี ภายในมีรูปปั้นหญิงสาวหน้าตาสะสวย สวมชุดไทย สวมเครื่องประดับอย่างงดงาม สูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร ตั้งอยู่บนแท่นบูชา โดยมีพวงมาลัย รูปปั้นบริวารต่างๆ อาหารคาวหวาน หัวหมู น้ำแดง และชุดไทย ที่ชาวบ้านนำมาถวายเป็นจำนวนมาก บริเวณพื้นที่โล่งหน้าศาล มีการตั้งเวทีลิเก คณะชายเล็กสุโขทัย ที่ถูกว่าจ้างให้มาทำการแสดงแก้บน ซึ่งหลังจากคณะลิเกทำพิธีรำถวายมือเพื่อแสดงความเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึงเริ่มทำการแสดง โดยต้องจ้างเครื่องปั่นไฟมาป้อนกระแสไฟให้เครื่องขยายเสียงคณะลิเก เนื่องจากบริเวณดังกล่าวอยู่ในป่าไม่มีไฟฟ้าใช้ ท่ามกลางบรรยากาศที่สนุกสนาน ชาวบ้านต่างช่วยกันทำอาหารแจกจ่าย รับประทานระหว่างชมลิเก บางส่วนได้เข้าไปกราบไหว้ขอโชคลาภ โดยการเขย่าเซียมซี จากนั้นจึงออกมาหาซื้อเลขเด็ดจากแผงลอตเตอรี่เร่ที่เข้ามาบริเวณถึงที่ นางกิมหรันหอมชื่น อายุ หกสิบเก้า ปี ชาวตำบลสารจิต เจ้าภาพที่จ้างคณะลิเกมาทำการแสดงเปิดเผยว่า ก่อนหน้านี้หลายปี ดวงตาเป็นต้อกระจกจนเกือบมองไม่เห็น แพทย์บอกจะต้องผ่าตัด ตนกลัวว่าตาจะบอด จึงมาบนบานว่า หากหลังจากผ่าตัดผ่านไป ห้าถึงหก ปี ถ้าตาไม่บอดจะหาลิเกมาถวาย จากนั้นจึงผ่าตัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนกระทั่งปัจจุบัน ดวงตาของตนสามารถมองเห็นได้ดีอยู่ จึงนำลิเกมาถวายตามที่บนบานเอาไว้ ส่วนชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้น หากมีเรื่องเดือดร้อนสิ่งใด หรืออยากได้โชคลาภ อยากประสบความสำเร็จเรื่องการงาน ก็มักจะดั้นด้นมากราบไหว้บนบาน ซึ่งเมื่อสำเร็จก็มักจะมาแก้บนด้วยหมูหนึ่งตัว โดยจะมีชาวบ้านเข้ามาแก้บนอาทิตย์ละหลายครั้ง ณัฐวดีพ่วงหงส์ รายงาน ร